สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วตามครูแอมไปเลยค่ะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด คอควาย คอควาย คอคน คอคน ขอละคัง คอละคัง งองู งองู จอจาน จอจาน ฉอฉิ่ง ฉอฉิ่ง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอเชอ ชอเชอ ยอหญิง ยอหญิง ดอชฎา ดอชฎา ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน ถอฐาน ทอมณโฑ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า นอเนน นอเนน ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ทอทหาร ทอทหาร ทอธง ทอธง นอหนู นอหนู บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน พอสำเภา พอสำเภา มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือ รอเรือ ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน สอศาลา สอศาลา สอฤษี สอฤษี สอเสือ สอเสือ หอหีบ หอหีบ รอจุฬา ลอจุฬา ออ่าง ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ